ครับสวัสดีครับ พี่น้องกองทัพนกหวีดหัวใจนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ทุกท่าน เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้นะครับผมก็ใคร่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลให้พวกเรา พี่น้องกองทัพนกหวีดหัวใจนักสู้ทุกคน ทุกเวที รวมทั้งนักรบหน้าจอด้วยนะครับ มีแต่ความสุข ความสำเร็จความสมหวัง และที่สำคัญก็คือ ให้มีพลังที่แข็งแกร่ง เพื่อที่จะกำจัดระบอบทักษิณให้สิ้นจากแผ่นดินไทยครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน ในโอกาสปีใหม่นี้ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประสงค์จะให้พรเราหนึ่งประการให้เราเลือกเอา ว่าพี่น้องมวลมหาประชาชน ต้องการพรอะไรมากที่สุดขอได้อย่างเดียวขอแล้วจะให้ พวกเราจะขออะไรครับจะขออะไรครับ ผมได้ยินเสียงแล้วครับพวกเราขอตรงกันเลยขอให้มวลมหาประชาชนกองทัพนกหวีดจงชนะระบอบทักษิณโค่นล้มระบอบทักษิณให้สำเร็จ นี่ นี่หัวใจเดียวกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นกำนันสุเทพประกาศไปแล้วครับ ว่าวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ กองทัพนกหวีดเรา จะปฏิบัติการปิดกรุงเทพและก็จังหวัดต่างๆเพื่อที่จะ ทำให้ คุณยิ่งรักษณ์หรือตัวแทนระบอบทักษิณนั้นเป็นอัมพาตไป และก็หวังว่า ปฏิบัติการปฏิบัติการครั้งนี้ จะทำให้มวลมหาประชาชนทั้งแผ่นดินทั่วประเทศไทย ประสบชัยชนะ ตามความมุ่งหวังของพวกเราทุกคนนะครับ กำนันสุเทพได้บอกพวกเราไว้นะครับว่า เราต้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง มีหลายคนนะครับก็ถามเหมือนกัน ว่าที่กำนันสุเทพพูดเรื่องการปฏิรูปไว้หลายเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของ การแก้ไขปัญหาการเลือกตั้ง ทำอย่างไร เราถึงจะ จัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม พี่น้องสามารถเลือกคนดีมาเป็นผู้ปกครองได้ คำว่าคนดีเลือกคนดีมาเป็นผู้ปกครองผมเคยยกตัวอย่างมาครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับการชุมนุม เมื่อไหร่ก็ตาม ที่พี่น้องมาชุมนุม แล้วก็มาด้วยความสมัครใจ เท่านั้นยังไม่พอ มาชุมนุมแล้วยังควักสตังค์บริจาคเพื่อให้การชุมนุมของเราประสบความสำเร็จอีก ถ้าการชุมนุมเป็นอย่างนี้ มีเลือกตั้งเมื่อไหร่ เราก็จะได้คนดี แต่ถ้าเป็นการชุมนุมที่พวกแกนนำ ไปจ้าง ไปจ่ายเงิน ให้ผู้ชุมนุมมาร่วมชุมนุม ถ้าเป็นอย่างนั้น เราเลือกตั้งเมื่อไหร่ เราก็จะมีแต่การซื้อสิทธิ์ขายเสียง และเราก็จะไม่ได้คนดีเข้ามาปกครองประเทศ เหตุนี้แหละครับ เราถึงต้องทำการปฏิรูปเสียก่อนก่อนที่จะมี การเลือกตั้ง ประการที่สอง กำนันสุเทพพูดไว้ถึงเรื่องการ ปราบปรามการทุจริต ประการที่สามพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ปกครองมา หลายสิบปี ปรากฏว่า ทุกจังหวัด ยังมีคนยากจนจำนวนมาก ท่านไปทำอะไรกันอยู่ ถึงปล่อยให้ประชาชนยากจนกันอย่างนี้ ปฏิรูปคราวนี้ ก็จะพูดกันชัดเจน เรื่องของการกระจายอำนาจ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของโครงสร้างตำรวจ ทำอย่างไรจึงจะให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่ตำรวจของระบอบทักษิณนะครับ วันนี้ดูเหมือนว่า ตำรวจที่ไม่ดี แต่รับใช้ระบอบทักษิณสุดจิตสุดใจจะได้ดิบได้ดีกันไปทั่วหน้าแต่ตำรวจที่ดีต้องการรับใช้ประชาชนนั้นกลับตกต่ำอย่างน่าใจหาย สุดท้ายกำนันสุเทพบอกไว้นะครับว่าเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องการ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ความเหลื่อมล้ำนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องความยากจน การศึกษาเรื่องสาธารณสุข ความยากจน ในสังคมไทยทุกวันนี้ ได้ถูกนำมาเป็นประเด็นทางการเมือง ถึงกับ มีการนำเสนอว่า มีการนำเสนอเพื่อปลุกระดมคนจนทั่วทั้งแผ่นดินว่า จะต้องทำสงครามไพร่ขับไล่อำมาตย์ หมายความว่า การที่จะลดปัญหาความขัดแย้งในสังคม จะต้องใช้ความรุนแรงอย่างนั้นเหรอ เราไม่มีทางเลือกใด ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ มีความเป็นอยู่ที่ดี โดยไม่ต้องทำสงครามไม่ได้เหรอ โดยไม่ต้องมี การฆ่าล้างผลาญ กำจัดชนชั้นไม่ได้เหรอ พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย หลายประเทศเขาทำสำเร็จ เขาสามารถสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชน เขาสามารถเปลี่ยนโครงสร้างของประชาชนจากสามเหลี่ยมหน้าจัว นึกออกไหมฮะสามเหลี่ยมหน้าจัว คนรวยน้อยคนจนเยอะ เขาเปลี่ยนจนกระทั่งเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดคนรวยน้อยคนจนน้อยคนชั้นกลางเป็นคนส่วนใหญ่กับประเทศไม่ต้องมีสงครามครับพ่อแม่พี่น้อง และสามารถทำให้สำเร็จได้โดยไม่ต้องมีสงครามครับพ่อแม่พี่น้อง หัวใจสำคัญของการสร้างชาติ ของการลดช่องว่างระหว่างชนชั้น ไม่จำเป็นต้องทำสงคราม แต่ว่า เราสามารถที่จะสร้างชาติของเรา ให้คนส่วนใหญ่พ้นจากความยากจนได้ หัวใจสำคัญก็คือการให้ความรู้ มีคำกล่าวที่อมตะคำหนึ่งว่า ความรู้คืออำนาจ สร้างชาติต้องสร้างคนพ่อแม่พี่น้องสร้างชาติต้องสร้างคน เพราะว่า รัฐบาลทุกรัฐบาล ให้ความสนใจในการพัฒนาประชาชนให้มีความรู้ ประชาชนที่มีความรู้ ก็จะช่วยสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองไพศาล ความยากจนก็จะหมดไปจากแผ่นดิน คนที่มีความรู้พ่อแม่พี่น้อง เวลาเขาไปทำงานก็จะได้เงินเดือนดี ถ้าไปเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจ เขาก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยสามารถช่วยสร้างงานได้จำนวนมาก พี่น้องประชาชน ก็จะมีความอยู่ดีกินดี ความรู้จึงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างชาติ ประเทศใดก็ตาม ที่เห็นความสำคัญของการ ลงทุนเรื่องความรู้ ในที่สุด จะแก้ปัญหาความแตกต่างในเรื่องชนชั้นในสังคมได้เป็นอย่างดีไม่ต้องทำสงคราม ความรู้จะกำจัด ชนชั้นในสังคมออกได้ดีที่สุดพ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกเขาตระหนักว่า ความรู้เป็นกลไกสำคัญ ที่จะกำจัดกำแพงชนชั้นให้สิ้นไปจากสังคม ความรู้คืออะไร เครื่องมือที่จะสร้างให้ประชาชนมีความรู้ก็คือการศึกษา พ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย มีผลงานวิจัย ยืนยันชัดเจนว่า ประเทศใดก็ตามที่ลงทุนเรื่องการศึกษามาก ประชาชนมีความรู้มาก ในที่สุดประชาชนจะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับชาตินั้น สามารถกำจัด ความแตกต่างหรือช่องว่างทางชนชั้นจนกระทั่งสังคมนั้นเป็นสังคมของคนที่อยู่ร่วมกันโดยสันติสุขเป็นสังคมที่อยู่ดีกินดี ความรู้คืออำนาจสร้างชาติต้องสร้างคน การลงทุนทางการศึกษานั้น เป็นหัวใจสำคัญ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่า ประเทศไทยเราเนี่ยปฏิรูปการศึกษามาสามครั้งใหญ่ๆแล้ว ครั้งแรกก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สองก็พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครั้งที่สามถือว่าปฏิรูปใหญ่เลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าเน้นหนักที่โครงสร้าง มาถึงวันนี้ผ่านเวลาผ่านไปแล้ว สิบห้า ปี ผลเป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง ปฏิรูปครั้งใหญ่ครั้งสุดท้าย สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิบห้า ปีมาแล้วผลอย่างไร ผมจะบอกให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบ สภาเศรษฐกิจโลกที่เขาเรียกว่า Economic World Economic Forum ทำการประเมินออกมาบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก คุณภาพการศึกษาไทยอยู่อันดับ เจ็ดสิบแปด ฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจ เอาให้ชัด เฉพาะในอาเซียน สิบ ประเทศ ประเทศไทยอยู่อันดับ แปด พ่อแม่พี่น้อง หมายความว่าประเทศไทยดีกว่าลาวและพม่าเท่านั้น นอกนั้นเราต่ำกว่าเขาทั้งหมด ที่น่าขมขื่นไปอีกครับพ่อแม่พี่น้อง เขมรนะครับเขมร อยู่กับสงครามกลางเมืองมานานเพิ่งจะมีโอกาสฟื้นตัวได้เมื่อเร็วๆนี้ปรากฏว่าคุณภาพการศึกษาอยู่อันดับหก ประเทศไทยอยู่อันดับแปดฟังแล้วมันเศร้าไหมพ่อแม่พี่น้องเศร้าไหมครับเศร้าไหม เศร้าธรรมดาหรือว่าโคตรเศร้าครับพ่อแม่พี่น้อง นักการเมืองที่บริหารประเทศปฏิรูปการศึกษารุ่นแล้วรุ่นเล่า ปีแล้วปีเล่ามาถึงวันนี้เป็นอย่างไร นี่ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า เรื่องของ การศึกษานั้น เรายังถูกเพิกเฉยละเลยมาก เรา ปล่อยให้พี่น้องประชาชน มีการศึกษาน้อย ยังไม่พอ คุณภาพการศึกษายังต่ำอีก พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย นั่นเป็นการ ประเมินจาก สภาเศรษฐกิจโลก แต่ว่า ผลการประเมินภายในของเราเป็นอย่างไรพ่อแม่พี่น้องฟังสักนิดหนึ่ง ผลการประเมินภายในของเราเป็นอย่างไร ปรากฏว่าเรามีการทดสอบระดับป หก ม สาม ม หก ผลเป็นอย่างไรพ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ ล่าสุดเลยครับเขาเรียกโอเน็ต ผลการประเมินโอเน็ต ล่าสุดเลย ระดับป หก คณิตศาสตร์นะครับ ได้คะแนน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสามสิบห้าว่างั้นเถอะ ระดับม หก ได้ยี่สิบหก ระดับ ระดับป หก ได้สามสิบห้าระดับม สาม ได้ยี่สิบหก ระดับม หก ได้ยี่สิบสอง วิทยาศาสตร์ ระดับป หก ได้สามสิบเจ็ด ระดับม สาม ได้สามสิบห้า ระดับม หก ได้สามสิบสาม ภาษาอังกฤษ ระดับป หก ได้สามสิบหก ระดับม สาม ได้ยี่สิบแปด ระดับม หก ได้ยี่สิบสองหมายความว่าอย่างไรครับพ่อแม่น้องไม่ถึงครึ่งเลยสักวิชา ยิ่งเรียนยิ่งโง่ หมายความว่ายังไง ยิ่งเรียนยิ่งโง่ ถ้าเรายังปล่อยให้การศึกษาไทยเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป เราไม่เร่งรัดแก้ไข ไม่เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะแพ้เขมร ต่อไปเราอาจจะแพ้แม้กระทั่งลาวและพม่าอีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเร่งรัดในการทำการปฏิรูป ถ้าเราไม่เห็นความสำคัญของการศึกษา เราไม่เร่งรัดในการปฏิรูปในการสร้างคน เราแข่งกับใครไม่ได้ และประเทศของเรา ก็คงต้องมาชุมนุมกันอย่างเนี้ยชั่วนาตาปีชุมนุมมันทุกปีไม่รู้จักเลิกลาเพราะว่า ประชาชนของเรา ยัง ตกเป็นเหยื่อของนักการเมืองที่ชั่วร้าย ดังนั้นการปฏิรูปประเทศ หัวใจสำคัญ ของการปฏิรูปการศึกษาจึงเป็นเรื่อง จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง และถามว่าจะปฏิรูปอย่างไร หัวใจของการปฏิรูปที่สำคัญประการแรก ก็คือ การปฏิรูป คุณภาพผู้สอน พ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้การศึกษาขั้นพื้นฐานเรามีโรงเรียน สามหมื่น กว่าโรงเรียน รัฐบาล ได้สร้างโรงเรียนขนาดเล็กกระจายอยู่ในชนบทหมื่นกว่าโรงเรียน ท่านทราบไหมครับว่าผลเป็นอย่างไร โรงเรียนในโรงเรียนในชนบทหมื่นกว่าโรงเรียนมีนักเรียนไม่ถึงร้อยคน มีครูไม่ครบชั้น สอนป หนึ่งถึงป หก หกชั้น อนุบาลสองชั้นแปดชั้นมีครูสามสี่คนนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วจะคาดหวัง ให้โรงเรียนเหล่านี้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพได้อย่างไร ลูกหลานชาวบ้าน เรียนจบหนังสือมาเรียนจบป หก มาอ่านหนังสือแทบไม่ออก ส่วนโรงเรียนในเมืองขนาดใหญ่ นักเรียนเยอะ ห้องหนึ่งสี่ห้าสิบคน ครูไม่พออีกเหมือนกันครูไม่พออีกเหมือนกัน ตกลง เรามีทั้งปัญหาเรื่องการขาดแคลนครูในการสอน และยังไม่เท่านั้นเรายังมีปัญหา ในการ คัดคนเก่งมาเป็นครูอีก วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย คนเก่งคนที่มาเป็นครูนั้น ถามว่า เราคัดได้คนเก่งมาเป็นครูมากแค่ไหน ใครมีลูกหลานเก่งๆอันดับแรกเขาเลือกไปเรียนแพทย์ อันดับที่สองเขาอาจจะไปเลือกเรียน คอมพิวเตอร์เรียนวิศวะ เรียนนิติศาสตร์เพื่อจะไปเป็นผู้พิพากษาไปเป็นการถามว่าใครมาเป็นครูบ้าง เลือกเรียนอะไรไม่ได้แล้วถึงไปเรียนครูอย่างนั้นใช่ไหม และครูมาสอน ถามว่าถ้าเราไม่ได้คนเก่งมาสอนลูกหลานเราจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างที่ผลประเมินออกมาอย่างนี้แหละก็เป็นอย่างที่ผลประเมินออกมาอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นต่อไปสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่สุดก็คือปัญหาเรื่องครู จะปฏิรูปประเทศ จะปฏิรูปการศึกษาหัวใจสำคัญที่สุดก็คือต้องได้ครูที่ดีมีคุณภาพ ได้คนเก่งมาเป็นคนสอนและเราจะทำอย่างไร วันนี้ เรามีปัญหาสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือเรามีครูที่มีอยู่แล้วครูสอนอยู่ทุกวันนี้ ท่านก็ทำงานกันหนัก แต่ว่า ถ้าทุกท่านได้รู้จักชีวิตของครูนะครับ ครูวันนี้เนี่ยครับมีหนี้สินมากเหลือเกิน วันวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะต้องคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ดอกเบี้ย ถ้าท่านรู้จักชีวิตของครูโดยเฉพาะครูขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับเขามีชีวิตอยู่ด้วยใบฉอฉอชิงฮะฉอชิงเขาเรียกใบฉุกเฉิน ถึงกลางเดือนก็ต้องเอาไปฉอใบฉอไปขายแล้วเงินเดือนหมื่นหนึ่งขายเก้าพัน อยู่ด้วยใบฉอ หนี้สินเต็มไปหมด และจะมีเวลาคิด ที่จะมาสอนให้มีคุณภาพสอนให้ดีได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องปฏิรูปก็คือต้องดูแลชีวิตครูเหล่านี้ ให้เขาเป็นครูที่มีเวลาที่จะคิดที่จะอ่านในเรื่องของการเรียนการสอนสอนอย่างไรจะทำให้เด็กมีคุณภาพ นอกจากนี้ต้องจัดหลักสูตรอบรมทั้งประเทศ ครูสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ วิชาเคมีชีวะทุกสาขาวิชา ต้องพัฒนาให้ครูมีความเชี่ยวชาญ และเวลาประเมินความสามารถของครูไม่ต้องให้ครูไปทำเอกสารมาประเมินอีกต่อไปแล้ว วัดจากผลสำเร็จของครูที่สอนนักเรียน ถ้าครูสอนนักเรียนแล้วนักเรียนได้คะแนนดีนะฮะครูเอาไปเลยรางวัล จะขึ้นเงินเดือนมากน้อยแค่ไหนให้ขึ้นอยู่กับผลสำฤทธิ์ในการสอนนักเรียนถ้าอย่างนี้ก็จะไม่มีการบิดเบือน วันนี้เราบอกจะให้เงินเดือนเพิ่มครูให้ครูไปทำเอกสารมาตกลงครูก็เลยมัวแต่ทำเอกสารไม่มีเวลาสอนนักเรียนอีกพ่อแม่พี่น้อง ไอ้นี่ก็ต้องปฏิรูปไอ้นี่ก็ต้องเปลี่ยน ส่วนครูรุ่นใหม่ คนจะมาเป็นครูใหม่นั้น มหาวิทยาลัยที่สอนคณะครุศาสตร์สอนศึกษาศาสตร์คงต้องไปคิดกันใหม่ หลักสูตรครูคงต้องแบ่งแยกใครอยากจะเรียนครูทั่วๆไปเรียนแล้วอาจจะไม่เป็นครูอันนั้นเป็นหลักสูตรหนึ่งใครก็เรียนได้ แต่ถ้าหากว่าใครเรียนแล้วต้องไปเป็นครู อันนี้ต้องเป็นหลักสูตรเฉพาะ ต้องคัดเฉพาะคนเก่งเท่านั้นที่จะมาเรียนครู เรียนจบไปแล้วให้ได้รับค่าตอบแทนที่ดี ก่อนจะจบต้องเหมือนต้องมีใบประกอบสอบใบประกอบวิชาชีพแบบแพทย์สอบเลย เรียนแพทย์แล้วจะไปรักษาได้ต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ไปสอบเรียนครูที่จะไปสอนหนังสือเรียนจบแล้วต้องสอบใบประกอบวิชาชีพสอบผ่านแล้วถึงจะไปสมัครเป็นครูได้ และก็ต้องให้ค่าตอบแทนที่จูงใจเพื่อจะดึงคนเก่งไปสอนให้ได้ ถ้าหากว่ารัฐบาลสนใจแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพของครูอย่างที่กล่าวแล้ว ก็เชื่อว่าในอนาคตเราจะสามารถปฏิรูปการศึกษาของเราทำให้เด็กนักเรียนของเรามีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นสามารถแข่งขันกับในประชาคมโลกได้ ความจริงยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ เรื่องของการปฏิรูปการศึกษา เรามียังมีเรื่องของหลักสูตร หลักสูตรที่ต้องเน้น เน้นให้นักเรียนให้ความสำคัญกับเรื่องคุณธรรมเรื่องหน้าที่พลเมืองที่ดีและก็เป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ระบบการเรียนการสอนก็จะต้องเน้นหลักสูตรที่ครูจะต้องสอนให้เด็กรักการอ่าน รักการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์รู้จักใช้เหตุใช้ผล เพื่อที่โตขึ้นมาแล้วจะได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยทั้งสิ้น เพราะหลักสูตรที่มีระบบการเรียนการสอนที่มีล้วนแต่สอนให้ท่องจำการปฏิรูปมีเป้าหมายดีอ่านแล้วนะครับอ่านแล้วเพ้อเลยเพ้อเลยโอ้โหสุดยอดแต่ปรากฏว่าเอาไปปฏิบัติล้มเหลวทั้งหมด เอาไปปฏิบัติล้มเหลวทั้งหมดถามว่าล้มเหลวอย่างไรก็ล้มเหลวโดยการดูจาก ผลการประเมินที่ทำการประเมินทุกปี วันนี้ท่านทราบไหมครับพอผลการประเมินโอเน็ตนักเรียนคะแนนไม่ดี ไม่สำลิดคะแนนต่ำ บอกอีกนิด เด็กม หก นะครับ สอบวิชาภาษาไทย ได้คะแนนไม่ถึงห้าสิบนี่ภาษาพ่อภาษาแม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้คะแนนไม่ถึงห้าสิบ เพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้เป็นปัญหา ที่สำคัญของประเทศ ถ้าเราจะปฏิรูปประเทศ และเราไม่สามารถที่จะปฏิรูปการศึกษาให้มีคุณภาพได้ เราก็ไม่สามารถจะแข่งขันกับใครได้ นอกจากหลักสูตรแล้วยังมีปัญหาเรื่องของเด็กที่มาเรียน คุณภาพของเด็ก นักปราชญ์เขาถือว่าเด็กทุกคนที่เกิดมานั้นล้วนมีความสามารถทั้งสิ้น เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองหน้าที่ของครู ที่จะต้องค้นให้พบว่าเด็กเขาเก่งเขามีทักษะเรื่องอะไร แล้วส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาทักษะในเรื่องเหล่านั้น เพื่อให้เด็ก สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของตนเองได้ไม่ต้องเก่งเลขคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เคมีชีวะเก่งกีฬาก็ได้เก่งคหกรรมก็ได้ เก่งอะไรก็ได้ที่ได้สักอย่าง ประการที่สี่ก็คือเรื่องของ สถาบันการศึกษา โรงเรียนต้องเป็นโรงเรียนที่เป็นแหล่งส่งเสริม ที่จะทำให้ เด็กสนใจที่จะเรียนรู้เด็กสนใจที่จะรักการอ่านการเขียนจะต้องมีห้องทดลองปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการสำหรับภาษาอังกฤษห้องปฏิบัติการต่างๆต้องมีให้ครบถ้วน เพื่อจะดึงดูดให้เด็ก มีคุณภาพและสนใจการศึกษา ประการสุดท้ายเรื่องของการจัดการเรียนการสอน นี่เป็นหัวใจสำคัญมาก เขาบอกว่าครูใหญ่ผู้อำนวยการของโรงเรียนจำนวนมาก ไม่ได้รับแต่งตั้งเพราะความสามารถในการบริหารการจัดการ แต่ได้รับการแต่งตั้งเพราะการวิ่งเต้นเพราะการอุปถัมภ์ มันเลยทำให้ระบบการศึกษาของเราต่ำเตี้ยลงทุกวัน สิ่งที่จะต้องแก้ไขจะต้องวัดก็คือ ความดีความชอบของครูใหญ่หรือผู้อำนวยการนั้นขึ้นอยู่กับผลสัมฤทธิ์ ของนักเรียนที่ทดสอบในแต่ละปี ถ้าผลสัมฤทธิ์ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานจะต้องเปลี่ยนผู้อำนวยการเปลี่ยนครูใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งของการปฏิรูปการศึกษา ครับวันนี้ผมคิดว่านอกจากเรื่องการเมืองอื่นๆแล้ว เรื่องการศึกษาก็เป็นประเด็นสำคัญของการปฏิรูปประเทศ พวกเราคงไม่ต้องมานั่งชุมนุมมาอยู่อย่างนี้ ถ้าการศึกษาของเรามีคุณภาพดี ถ้าหากว่าประชาชนของเรา สามารถเลือกคนดีเข้าไปเป็นผู้ปกครองได้ คนดีเมื่อเข้ามาเป็นผู้ปกครองเขาก็จะใช้อำนาจเพื่อที่จะ ทำสิ่งที่ดีเพื่อประโยชน์ของประชาชน นักการเมืองที่ไม่ดีเขาก็จะใช้เข้ามาใช้อำนาจ เพื่อ กอบโกย ผลประโยชน์ให้กับตนเองและพรรคพวก ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างสำคัญ หวังว่าปีใหม่นี้ มวลมหาประชาชนของเราทุกคน จะร่วมเป็นกำลังสำคัญ ที่จะขับเคลื่อนในการปฏิรูปประเทศ และ หัวใจสำคัญ ที่สุดประการหนึ่งของการปฏิรูปประเทศก็คือการปฏิรูปการศึกษาเพื่อเสริมสร้างให้ประชาชนพลเมืองไทยเป็นประชาชนที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงวันที่ สิบสาม ขอให้มวลมหาประชาชนทุกท่านเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคนขอให้พวกเราจงต่อสู้และประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ